สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่จะมาแนะนำให้กับคนที่ไม่เคยใช้เซรั่มณัชชาเลยนะคะหรือว่าคนที่เพิ่งใช้เป็นครั้งแรกนะคะคือคนที่เคยใช้ทั้งสูตรเก่าสูตรอะไรมาก่อนเนี่ยคือเราจะไม่พูดถึงนะเพราะว่าเราถือว่าคุณก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับตัวสินค้ามาแล้วพอสมควรนะคะแล้วก็หลายปีแล้วแต่ว่าก็ยังมีหลายๆคนที่ไม่เคยใช้เซรั่มณัชชามาก่อนเลยแต่เนื่องจากว่า มันดังขึ้นมาในช่วงนี้แล้วก็มันมีคนให้ความสนใจกันเยอะนะคะหลายๆคนก็จะมีความแบบกลัวในเรื่องของปลอมด้วยอะไรด้วยแล้วก็หลายๆคนก็ อยากจะใช้แล้วให้มันได้ผลจริงๆนะคะวันนี้พี่ก็เลยจะมาแนะนำกันนะคะ เซรั่มณัชชานะคะขวดสีฟ้าแบบนี้นะคะสามสิบมิลลิลิตร ขวดนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ปกติก็จะใช้ได้อยู่ประมาณหนึ่งเดือนนะคะแต่ว่าอย่างพี่หยีเนี่ยใช้แบบไม่ปกติค่ะก็จะประมาณเกือบเกือบเดือนนะคะ ก่อนจะซื้อนะคะก็ควรจะเลือกหาตัวแทนที่ทุกคนไว้ใจได้ก่อนนะคะแล้วก็ทีนี้มาถึงขั้นตอนของการใช้คือถ้าในคนที่ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาผิวนะคะไม่ใช่กลุ่มผิวแพ้ง่าย ก็สามารถใช้ได้เลยเวลาที่เราซื้อสินค้าไปครั้งแรกนะคะแต่ถ้าหากว่ากลัวแพ้จริงๆอ่ะมันก็มีวิธีเทสอยู่จริงๆคลิปแนะนำการใช้เนี่ยเราเคยทำมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่า พอเราเริ่มขายมาสักระยะเนี่ยมันก็จะมีอ่าก็เรียกอะไรประสบการณ์จากลูกค้าที่มาแชร์ให้เราเราก็เลยมาทำคลิปแบบใหม่ที่มันอัปเดตขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนแบบคือใช้แล้วก็มันให้มันได้ผลจริงๆแล้วให้มันแบบผิวเราอะได้ฟื้นฟูขึ้นจริงๆแล้วก็ความกังวลต่างๆที่หลายๆคนเจอเนี่ยเราก็อยากมีความรู้สึกว่าเออเนี่ยจะเป็นไกด์ไลน์ให้กับคุณนะเออ เพราะว่าอย่างคำถามที่บอกว่าใช้กี่ขวดเห็นผลอันนี้มันก็ตอบไม่ได้จริงๆค่ะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย ปัญหาผิวสภาพผิวอะไรพวกนี้มันก็จะไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็คือต้องต้องลองใช้ดูนะคะก็สำหรับคนที่เอ่อไม่ได้มีปัญหาอะไรแบบพี่อย่างนี้นะคุณก็สามารถใช้ได้เลยใช้ได้ปกติ ทาลงไปแบบนี้ แล้วก็นวดค่ะ คือคนที่ไม่ค่อยมีปัญหาผิวอะเวลาที่อยากลองอะไรใหม่ๆมันไม่ต้องแบบ กล้ากลัวๆดีนะคือมันลงได้เลยอย่างเราอะเราเป็นคนแบบนั้นอะคือเวลาถ้าเกิดอยากลองอะไรก็คือลองเลยลองแล้วก็ รอดูไปเลยว่ามันได้ผลไหมมันแพ้ไหมอะไรเรื่องแพ้นี่ไม่กลัวค่ะคือแบบถ้าเกิดว่ามันแพ้เนี่ยเราจะเป็นคนที่คือเหมือนเรารู้สภาพตัวเองอะเราแพ้เราก็หยุดใช้จนกว่าจะหายแค่นั้นอะ เพราะการนวดอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ มันจะแบบดีมาก มันจะทำให้เซรั่มเนี่ยซึมเข้าผิวหน้าเราดีมากนะคะ คือใช้ใหม่ๆ ใช้ใหม่ๆนะ อาจจะไม่ต้องลองใช้เยอะก็ได้ แค่ลองแบบบีบขึ้นมาหลอดหนึ่งเงี้ยค่ะ บีบมันขึ้นมาเต็มๆหลอดอย่างเงี้ย นั่นแหละ แล้วก็ลองลองใช้แล้วก็ลองนวดหน้าเราดูให้ทั่วนะคะ พอมันซึมไปแล้วอย่างเงี้ย อันนี้เราก็สามารถลงกันแดดลงรองพื้นอะไรได้เลย เพราะว่าเรานวดจนแบบ คือมันแห้งอะ มันแห้งอะ คราบเหนียวหรืออะไรที่บางคนบอกว่าเหนียว มันก็จะไม่ได้ทิ้งเอาไว้นะ คือมันก็จะแบบหายไปเลย แล้วเราก็ลงแป้งแต่งหน้าไปได้เลย แต่สำหรับคนที่มีปัญหาผิวมากๆ พี่หญิงแนะนำแบบนี้นะคะ เวลาที่คุณซื้อกับตัวแทนอะ คือคุยกับเขาให้เรียบร้อย เพราะอย่างถ้าเป็นลูกค้าพี่หยีอะ เอ่อ คือบางทีมันจะมีปัญหาที่ว่า คือบางทีลูกค้าเนี่ย ตอนคุยตอนแรกบางทีเราก็จะไม่ได้ทราบปัญหาอะไรกัน เพียงแต่ว่าคุณอาจจะหาข้อมูลมาดีแล้ว ศึกษาข้อมูลมาดีแล้ว มาถึงก็สั่งเลย แล้วนี่พอไปใช้เนี่ย ระหว่างที่ใช้บางทีมันเกิดอะไรต่างๆขึ้น อย่างเช่นบางคนผิวแพ้ง่าย บางคนเคยใช้พวกครีมติดสารโดยที่บางทีก็ไม่รู้ตัว พอใช้แล้วบางทีสิวเสวมันเห่อเห่อเห่ออย่างเงี้ย แนะนำว่า ก่อนที่คุณจะใช้อะค่ะ คุณพยายามถ่ายรูปตัวเองเก็บเอาไว้นะคะ แล้วพอขณะใช้หลังใช้ไปสักพักนึงเนี่ย คือถ่ายเก็บเอาไว้เรื่อยๆเลยนะคะ เพราะอย่างลูกค้าพี่หยีเวลาที่ถ้าลูกค้ามีปัญหามาภายหลัง พี่หยีมักจะขอดูรูปนะ ขอดูรูปก่อนเพื่อที่เราจะได้ช่วยวิเคราะห์ให้ว่ามันเกิดจากอะไร เพราะว่าในบางเคสเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของแบบ เหมือนกังวลมากเกินไป แล้วก็เลยเกิดอาการเหมือนเหมือนเรามโนอะนึกออกไหมเหมือนเหมือนอย่างสมมติว่าวันเนี้ย พี่หยีกำลังจะมีประจำเดือนและสิวมันก็ขึ้นพอดี แล้วมันเป็นช่วงที่เราใช้เซรั่มใหม่ๆ เออ อันนั้นน่ะ หลายๆคนบางทีก็อาจจะแบบกลัวจนหลงลืมไปว่า เฮ้ย บางทีมันก็เป็นสิวฮอร์โมนนะ บางทีมันก็เป็นสิวประจำเดือนอะไรเงี้ย ซึ่งมันเกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะอย่างพี่หยีเองอะ คือหน้าเนี่ยเห็นไหม ถึงทุกคนจะเห็นไหมว่าตอนที่ช่วงที่ใช้มาแล้วแป๊บนึง สิวเราก็ขึ้นตรงนี้ตรงนี้ แต่ตอนนี้ก็คือหายแล้วเห็นไหมคะ แต่คือเราจะรู้ตัวเราเองอยู่แล้วว่า คือมันไม่ใช่ลักษณะของสิวที่เป็นการแพ้สินค้า มันเป็นสิวที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติตามสภาพร่างกายของเรา คืออย่างวันนี้สมมุติว่าถ้าแดดร้อนๆ เราไปทำกิจกรรมข้างนอกนั่งมอไซค์นู่นนี่นั่น คือบางทีเราก็ยังเป็นเหมือนกันนะคะ พวกสิวผดสิวแบบแดดอะไรพวกนี้มันก็จะขึ้นมาเหมือนกัน แต่พอเราอยู่บ้านวันสองวันไม่ได้ออกไปแบบทำวีรกรรมอะไรข้างนอก มันก็หายนะคะ แต่ระหว่างนี้เราก็ยังบำรุงอยู่ตลอด เพื่อให้แบบผิวมันยิ่งฟื้นฟูเร็วใช่ไหมคะ นี่เห็นไหม คือสามารถใช้ได้เลยค่ะ เช้าก่อนนอนนะคะ คือทุกคนใช้ได้ปกติ แต่ถ้าอย่างคนเป็นฝ้ายิ่งก็ต้องใจเย็นๆนะคะ เออ เพราะว่ามันต้องใช้เวลานิดนึง ถ้าใครเคยเห็นรูปรีวิวตรงนี้จะเห็นว่าเมื่อก่อนนี้เข้มมาก แล้วพี่ไม่เคยเคลมว่าการใช้เซรั่มณัชชาแล้วฝ้ากระหาย เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่หาย มันมีบางคนที่หาย บางคนที่จางลงนะคะ แต่ว่าผิวเนี่ยในขวดแรกเลย เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ยังไง บางทีเรามองหน้าตัวเองทุกวันในกระจก มันอาจจะไม่ชัดเจนค่ะ พี่ถึงจะแนะนำให้ลูกค้าทุกคนพยายามถ่ายรูปตัวเองเก็บไว้ดู มันจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลง เราจะได้ดูว่าเฮ้ยมันน่าพึงพอใจไหม ถ้าพอใจก็ใช้ต่อ ถ้ารู้สึกว่าไม่พอใจ ก็ไม่ต้องใช้ เราก็หา ดูไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่า พวกกลุ่มสินค้าที่มันดูแลผิวพรรณตรงเนี้ย ผิวหน้าคือมันก็มีค่อนข้างเยอะ แต่พี่หญิงเนี่ยเป็นคนที่คือพอใช้อะไรดีแล้วก็จะไม่ค่อยเปลี่ยน ไม่เปลี่ยน คือจะใช้อยู่เรื่อยๆ ใช้อยู่เรื่อยๆ แต่ถ้ามีตัวไหนที่มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าลองจริงๆอ่ะ เออ เราก็ลองเหมือนกันนะ แต่ถ้าลองแล้วเรารู้สึกว่าไม่ว้าว เราก็หยุดนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ ตัวนี้ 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 คือถามว่าก็ใช้ดี แต่ไม่ว้าว พอดีมาเจอ ตัวนี้ก่อน ตัวนี้รู้สึกว้าว เราเลยแบบเฮ้ย ตัวเนี้ยคือใช้มาแบบยาวเลย แต่ก็ตัวนี้เราคือแบบขวดเดียวจบ เพราะว่า ตัวนี้มันเอาอยู่นะคะ ก็คือก็อย่างนี้แหละ ก็คือทุกคนก็อยากจะให้ลองกันนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าพี่หญิงเนี่ย ถ้าคุณใช้แล้วมีปัญหาอะไรเนี่ย คุณก็มาคุยกับเราได้ตลอดนะคะ วันนี้ก็แนะนำแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ